หลังจากอดีตภรรยาคุณแตงกวา จิราพรได้เปิดตัวว่าเป็นสาวหล่อนะคะ ก็เรียกแฟนคลับเพิ่มขึ้นเยอะจนสามีอย่างเอ พศินต้องออกปากชมเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งคุณเอก็เผยว่าตอนนี้มีการรับงานคู่กับภรรยาบ้าง และความสัมพันธ์ในครอบครัวก็ดีมากค่ะ มีความสุขอบอุ่น ด้านภรรยาเขาก็มีสาวๆมาชอบเยอะนะคะ ได้เล่นซีรีส์แสดงนำเรื่องแรกด้วย ส่วนเรื่องหัวใจตอนนี้คงยากเพราะว่าตัวเองติดลูกชายมากอยากจะใช้ชีวิตกับลูกชายมากกว่า ไม่อยากให้ลูกชายเข้าวงการบันเทิง เพราะเดี๋ยวนี้เด็กโตเร็วแล้วดังเร็วค่ะ มีงานติดต่อลูกชายเข้ามาแต่ก็ไม่ขอรับนะคะ เพราะว่ามันเหนื่อยอยากให้เขาเติบโตแบบเด็กๆ แต่ถ้างานติดต่อมาทางแม่ก็คงจะแล้วแต่ทางแม่มากกว่าค่ะ
คนดีเลยค่ะใครก็บอกเป็นตัวร้าย เออเดี๋ยวทุกคนเป็นตัวเอก เดี๋ยวพี่ขอสัมภาษณ์นางเอกหน่อยนะคะ
ความสัมพันธ์ในครอบครัวตอนนี้มีความสุขมากนะครับเป็นถือว่าเป็นครอบครัวที่ที่อบอุ่นแล้วก็มีความสุขเข้าใจกัน ให้เกียรติการ support กันในทุกเรื่องตอนนี้ อิจฉานิดนึงคือตอนนี้อดีตภรรยาผมอะ แม่ของลูกชายครับ สาวเยอะเขาได้เล่นซีรีส์แสดงนำฮะ เป็นซีรีส์ซีรีส์วาย ที่มีผู้หญิงแสดงนำเรื่องแรก ซีรีส์ชื่อรู้สึกชื่อวังวน นะครับแล้วก็มีอีกหลายเรื่องติดต่อเข้ามาผมต้องไปบำบัดเรื่องลูกเพราะว่าผมติดลูกมากเลย อย่างบางวันเลิกงานผมก็ เมื่อก่อนก็ไปชิลกับเพื่อนอะไรเงี้ยฮะเดี๋ยวนี้ก็ไม่แล้วอยากกลับกลับไปบ้านเพราะว่าลูกทวงถามว่า ไม่อยากให้แบบป้าทำงาน เออไม่อยากไม่ต้องมีเงินเยอะหรอกเนี่ยกลับมาบ้านกลับมาเจอเลโก้ดีกว่าไม่อยากให้เข้าวงการไม่อยากให้เป็นนักแสดง แต่ถ้าทำอยากให้เป็นนักข่าว คืออยากให้เรียนรู้
ทำไมอะคะ
อยากให้เรียนรู้ธรรมชาติของสื่อก่อนเพราะว่าเด็กรุ่นหลังมันโตเร็ว โตเร็วดังเร็วนี่สอนยาก
จริงๆมีใครมาติดต่อทาบน้องให้เข้าวงการหรือว่าให้ไปเล่น
มี ไม่รับ
ไม่รับเลยเหรอคะ
ไม่จำเป็นผมว่าเด็กก็ควรจะใช้ชีวิตแบบเด็กผมเคยเป็นดาราเด็กมาก่อนผมเล่นมาเกือบสามร้อยเรื่องละ ไม่มีความสุขเลยเพราะว่ามันเหนื่อยครับ ให้เขาแบบเติบโตอย่างเด็กๆดีกว่าแล้วก็มีเวลาว่าง ค่อยทำทำในช่วงว่างไม่ทำเป็นอาชีพ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ